กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่สิไปเบิ่งคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องปีใหม่มีเรื่องสิมาอธิบายหน่อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเรื่องควายของปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆอ่าหลายๆคนเป็นห่วงเนาะเป็นห่วงอย่าย้อนว่าคิดว่าควายปีใหม่มันเสียเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าปีใหม่ออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยเด้อคิดว่ามันเสียเนาะที่แท้จริงหามันบ่ได้เสียเด้อพ่อแม่พี่น้องที่บ๊อบบี้กับปีใหม่ไปตามหาก็ย้อนว่าอ่ามีคนในหมู่บ้านปีใหม่เนาะไปเจอควายปีใหม่อยู่ป่าแล้วก็เห็นว่าอ่าอ่าเสือกในดังของควายปีใหม่หั้นมันมันย้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องมันมันหลุดแล้วก็มันย้อนแต่ที่นี่ปีใหม่ย้านว่าย้านว่าเสือกนั้นหาเวลามันไปกินหญ้าหรือว่าเวลาเข้าป่าย้านว่ามันไปของกับไม้เนาะเสียให้ให้ควายมันติดติดอยู่กับไม้ไปไสมาไปไสบ่ได้มาไสบ่ได้เนาะในที่นี้ปีใหม่กับบ๊อบบี้ก็เลยไปตามหาเนาะพ่อแม่พี่น้องไปนำหาเพื่อสิไปมัดเสือกให้มันแน่นหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ปล่อยไปเนาะเพราะว่าอ่าในหมู่บ้านปีใหม่เนาะหมู่บ้านปีใหม่ยามแล้งยามแล้งคือยามจั่งซี้หั้นแหละพ่อแม่พี่น้องฤดูแล้งเนาะเพิ่นก็สิปล่อยวัวปล่อยควายเนาะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอ่าควายของปีใหม่มันบ่ได้เสียเด้อพ่อแม่พี่น้องปีใหม่ก็เลยมาชี้แจงให้ เอฟ ซี รู้หั้นนะย้านแบบว่าเข้าใจผิดว่าควายปีใหม่มันเสียบ่ได้เสียเด้อแค่แค่แบบเสือกในหลังมันดุดแล้วก็ปีใหม่กับบ๊อบบี้ก็เลยไปนำหาเพื่อสิมัดเนาะมัดให้มันแน่นแล้วก็ปล่อยมันไปตามปล่อยมันไปกินหญ้าตามธรรมชาติของมันหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มื้อวานนี้เนาะแต่ว่าตอนที่บ๊อบบี้กับปีใหม่ไปนำหาหาบ่เห็นเนาะแล้วก็มื้อวานนี้แม่ปีใหม่เนาะแม่ปีใหม่ไปตามหาแล้วก็เห็นเด้อพ่อแม่พี่น้องอีแม่เราไปตามหาเห็นแล้วเราก็ไปมัดเสือกในดังมันหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะมันย้อนเด้ไปมัดไปมัด ไปมัดให้มันแน่นหั้นนะมัดให้มันแน่นแล้วก็ปล่อยไปเนาะปล่อยไปแล้วก็ยามฮอดปล่อยจนฮอดยามเดือนหกเนาะพ่อแม่พี่น้องเดือนห้าเดือนหกยามยามฝนตกเนาะเดือนห้าเดือนหกปีหน้าพู้นแหละเนาะจั่งสิได้จับมาเลี้ยงคือเก่าเพราะว่าปีใหม่อ่านะย้านแบบว่า เอฟ ซี เป็นห่วงหั้นนะก็เลยแบบว่ามาอธิบายให้เข้าใจหั้นนะย้านคิดว่าควายปีใหม่เสียที่แท้ควายปีใหม่บ่ได้เสียเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาอิหยังบ๊อบบี้
มาไข่เต่า
แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาไข่เต่า
สวัสดีพี่น้อง
หลังจากที่เฮาแบบเฮาจูดไปได้จักทิศแต่จะจ้อยเตาตัวนี้
พี่ทิศหนึ่ง
มาดีติดหนึ่ง
พอดีทิศหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องและมื้อนี้เนาะได้เวลาที่เฮาสิมาเปิดเตาเฮาสิมาเบิ่งว่าเตาของเฮามันสิได้จักสอบเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เนาะแล้วก็มีลุงจากทางฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องได้ส่งเงินมาให้บ๊อบบี้ปีใหม่แล้วก็น้องนิวเนาะเดี๋ยวสิเอามาให้บ๊อบบี้เด้อ
ใจหมดแล้ว
ป้าจะยกตะเกียวกับปาก
นี่อ่าลุงลุงจากฝั่งไทยเนาะให้น้องนิวห้าร้อยบาทแต่ว่ามันอันนี้บ่มีใบห้าร้อยเขาเลยเอาเงินกีบมาให้จ้ะจะแสนห้าเนาะ
ขอบใจได้เด้อขอบใจแทนตรงนิ้ว
แล้วก็ อ่า
แสนหา
แล้วก็บ๊อบบี้หนึ่งพันบาทเนาะพ่อพี่น้อง
ขอบใจได้ๆเด้อสิฝากมาให้เติมนี้
เติมเน็ตแล้วก็ปีใหม่เนาะพ่อพี่น้องนี่ของปีใหม่ห้าพันบาทเนาะพ่อพี่น้องนี่
ใส่ไปหมด อุ้ยสมาได้แต่
ปีใหม่ได้ได้กับหมู่ แล้วก็ต้องขอแบบขอบคุณขอบใจลุงจากทางฝั่งไทยเนาะที่เอ็นดูบ๊อบบี้ปีใหม่แล้วก็น้องนิวที่ส่งเงินมาให้เดี๋ยวเงิน
ค่าขนมค่าขนมหนูเนี่ย
แม่เดี๋ยวเงินจำนวนนี่เนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิป้าไปใส่จ่ายในครอบครัวเดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้อง ก็หลายเลยเนาะเงินตั้งห้าพันฮะ
พอแล้ว
จะเสียไปซื้อหยังบ่จะเสียไปซื้อหยัง
ไปซื้อนี่ ไปซื้อบัตรมาเติมนิดเดี๋ยวนี้
เติมนี้
บ๊อบบี้เสียไว้เติมนิดเนาะปีใหม่สิป้าไปใส่จ่ายในครอบครัว ส่วนตัวนี้ของน้องนิวนะสิป้าไปซื้อขนมให้น้องนิวเนาะ ต้องขอบคุณขอบใจลุงอีกเทื่อนึงเด้อขอ
จะได้เด้อ
ขอบใจได้เด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
อายุมันควันยืน
แม่น
ในด้วยยิงกันไป
แล้วก็เดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเฮามาขายเตากันเลยเฮามาเบิ่งว่าเตาเฮาสิได้จักสอบมา
อ่ะคือ
มาสิสิได้
เดี๋ยวจะสอบไหม
ได้จักสอบบ่ไผ
ออกเด้อ ไปนั่นเลยบอก
ตากล้องมือใหม่เนาะไอ้น้อยอย่ามาอย่ามาอีก เฮามาเบิ่งกันว่าสิได้จักสอบ
ออกที่ปีออก เดี๋ยวจะสอบดิ
จักสิได้จักสอบ
ได้สิไหม ไอ้กวางหัว
ใช้พวงเติบ เออสั่งนี่ก็ได้เห็นถ่านนะเห็นถ่านนะข้างในเห็นถ่าน
มันเป็นจังไรเนี่ย
ถ่านกับเป็นถ่านกับเชื่อมดำ
การเจอกับใหม่ก็พันใหม่พก
<laughs> มันจะมีถ่านสองประเภทก็คือบ่ไหม้ก็ไหม้โพด
ก็บ่ใหม่เด้อ
ก็บ่ไหม้ แต่สอบเฮาก็เอามาหลายสอบอยู่เนาะเอามาตั้งหกเจ็ดสอบ
โอ้ยบ่ไหม
บ่ไหม้บ่เหลือบ่
พันถือมือพันพันถือพืชมึงยายนี่
หนึ่งสองสาม
ไหน บ่ไหม
บ่ไหม้บ่
เออ
แม่นบ่วะ
บอกมันมันโอนมาทางนี้เนาะพี่เนาะ
เออ
มันหลบมาทางนี้เนาะ
แม่น
เอาใครเจอใครทางอันนี้มันหลบไปทาง
เออเดี๋ยวออกก่อนที่ปี เห็นบ่ไหมกูพันถือไหมเนี่ยตึก
บ่ไหม้อันดีเลยจ้อยไหน
โอ้
ไหม้บ่สุดไหม้บ่สุด
บ่ไหม
ทำมึงหันเนาะ
เดี๋ยวจ้อย
บ่เครื่องซ้ำเลยจ้อยเลย เครื่องหนึ่งบ่เครื่อง
เอาเอามาด้วยวันนี้ไหน โอ้จะเสียดาย นี่นี่นะเดี๋ยวจอยจูเตา
เนาะ
น่ากูจุกเที่ยว
เดี๋ยวนั่นขอยจูจอยแถวมันงามๆพวกจะอาร์ตปเป๊ะพวก
โอ้กูจุกเที่ยวบ๊อบ เขาบอกได้จูเข้ามายังเกลียดเลยพี่ เฮ้ยมันตีเธอก็บริจูเลยเนาะ
เออไหนเขาบอกว่าจะจ้อยจูแม่แต่บ่จูเนี่ยตอนนั้น
มันจูน้อยเดียวเลย เอาควันบึดบึดบึดเท้าเพ่งไปเท
แห้งยังจะจอยมาใหม่ เอาเมื่อต้มน้ำกินเห็นไหม
เครื่องอยู่เครื่องอยู่ไหมเครื่องหนึ่ง มาเดี๋ยวจอยมามาใส่กระสอบเจอกัน บ่ใหม่สำเนาะพ่อแม่พี่น้องไง โซนมันที่มันเดือนี่ที่มันบ่ใหม่มันดำซื่อๆได้แต่ว่ามันยังเป็นพืชอยู่ได้นี่
แนวนี้แหละ ผู้จอยเฮ็ดแนวนี้บ่ได้เด้อ
ป้าตัวเป็นพืชหั้นนะ
ไปเขาไม่
บ่นะ
เอาไว้เขาใหม่จะได้ได้ว่าเอาไว้ดังบ่
พ่อพ่อพ่อโหลดมันโหลดมันใหญ่โหลดมันใหญ่
ชุดเดียวนี่แหละชุดเดียว
เป็นน้ำฮอตจูจูบอดี้เนาะกะจอยเนาะ
ขี้ขะแน่บ่ขี้ขะแน่
บ่แม่นว่าขี้คร้านมันแบบว่าเฮากะบ่ถูกหั้นนะ
เฮ็ดบ่เป็น
งามเลย
แต่ว่ามันบ่ไหม้แต่เบื้องเดียวนี่บ่จัก
ตัวที่มันบ่ไหม้เนาะพี่น้องบักได้หลายมันนะ ไหม้ประมาณครึ่งเนาะครึ่งหนึ่งไหม้ครึ่งหนึ่งบ่ไหม้ครึ่ง จังไดก็โลตอนจะพันเข้าไปตอนทำอิฐเห็นหยังก็
มันถือมันถือไม้ตึบโดดแล้วมันดอนขึ้นค่ะ
โอ้มันบ่ไหม้เนาะฟันมันถึกไหม้
บ่ไหม้ โอ้ค่ะวัยรุ่นค่ะขับรถ
มื้อนี้อากาศเป็นจั่งใดบ่บอกท่านผู้ชมหน่อย
เย็นสดชื่นเนาะหนาว
เย็นเอ้ยหนาวแล้วก็ลมเนาะ อากาศเย็นเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้อากาศเย็นหนาวแล้วก็ลม
คันบ่ลบนี่มันก็ธรรมดามันลบ
ทดสอบความลมว่าเบิ่งนี่รถไถมาไงกุ้มๆ
เขาสิบ่ง่ายบ่เดี๋ยวนี้
บ่มืดบ่
<laughs> มืดเติบ
ตะกี้บ่แต่ว่านะเนาะมาเฮ็ดถ่านโอ้ยามแลงขี้คร้านขี้คร้านหาวอดๆเด้อตะกี้
เดี๋ยวนี้เด้อซะ
เดี๋ยวนี้ก็หาวคือกัน ตะกี้ปู๊บ่อยากแก้กระดูกตัวเองนะมาอะบ่อยากมาบะมานะเด้อตะกี้
<laughs> ตอนยังน้อยบ่หรือตอนใหญ่
ตอนยังน้อย
ใหญ่คือกันนี่แหละ
ใหญ่ก็ธรรมดา
ตอนใหญ่คือกันหั้นแหละบ่
ก็ต่างกันแน่แหละมาก็ได้บ่มาก็ได้
ตอนยังน้อยก็เราสิบ่อยากมาหาเห็นหมู่เล่นอยู่บ้านอยากเล่นนำหมู่เนาะบ๊อบเนาะ
อือ มีแต่เรือนนะออกมานะเนาะ
มีแต่ครอบครัวเราออกมาเฮ็ดเตาเราก็บ่อยากออกตอนยังน้อย
มันก็เลย อยากออกมันก็เลยอยาก บ่อยากออกมานะ
ตอนใหญ่ก็คือกันบ่บ่อยากออก <laughs> อยู่นาแฮ่งดีเด้อบ๊อบอยู่นาแฮ่งเงียบมันมีธรรมชาติหลาย
ตอนใหญ่ก็คือกันหั้นแหละ หลายหั้นแหละ เข้าเตา อืม
ยังบ่ได้ปานใดค่ะ
อ้อเดี๋ยว ได้บ่สามศพ
บ่ต้องสิได้ มันสิบ่จะได้นี่ข้างในมันยังบ่ได้อยู่
ได้สามศพยังดีนะ
เห็นอยู่ข้างในเห็นอยู่บ่ มืดบ่มันมืดได้นี่เอาออกก็ได้มันมืด
เห็น
เห็นเนาะ เอาออกก็
ให้เรามันดู
อืม ขี้ฝุ่นมันหลายเนาะ ข้างใน นี่เนาะพ่อพี่น้องทานที่เฮาขายมาได้ตัวนี้ ตัวนี้สองสอบบ่เต็มเนาะพ่อพี่น้องสองสอบบ่เต็มเด้อแล้วก็นี่ ข้างนี้เป็นสนถ่านเนาะพ่อพี่น้องป้าดสนถ่านบักได้หลายมัน
เดือดต้องเดือด
เตาเฮาก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะพ่อพี่น้อง ถ้าปกติเนาะพ่อพี่น้องถ้าปกติถ้ามันใหม่พอดีพองามเนาะถ้ามันบ่เหลือเป็นสนแบบนี้เนาะพ่อพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นตัวที่มันบ่ใหม่เนาะ ถ้ามันเหลือตัวที่มันบ่ใหม่ก็ได้ประมาณ
งามไผงามไผ
ห้าหกสอบเนาะพ่อพี่น้องตัวนี้ได้ประมาณเท่าไหร่วะ
สามสามสอบปลายน้อยหนึง
ถ้าโฮมใส่กันก็น่าสิได้ประมาณสามสอบเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาใส่รถ
ในเครื่องนึงสุดเนาะทุกคนไม่ได้บอก
เดี๋ยวเราสิใส่รถไถเฮาเมื่อเนาะ นี่ ถ่านเฮาก็ได้สามสอบหันได้สามสอบ ถ้าถ้าถอนตัวนี้สองอันใส่กันนี่ก็ได้สอบหนึ่งแล้วก็ตัวหน้าตัวเต็มสองอัน ก็ได้สาม เดี๋ยวเราสิเอาใส่รถไถเมื่อเลยเมื่อบะ
โยกของแล้ว
ย่อย่อโดดโด กำใหญ่ๆ
เราไม่ได้
<laughs> รถหุ่นว่าจังหวะเอาอะไร
ก็คนนี้ก็มีรถเขาเองก็แบบ แล้วเราได้เลย
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
ช่วงนี้ลดน้ำหนักเนาะบ่ค่อยกินข้าวก็เลยแบบยกหนักบ่ค่อยได้อ่ะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ มันบ่ได้กินข้าวน้อยหนึงมันก็เมื่อย
โอ้ ย่อได้บ่ตัวมันเต็ม
เยอะเยอะ เยอะน้ำกัน
คนละสอบ
ไป
เออจำเชื่อ
เอาจอย
นี่ทางเทิงก็เป็นอ้ายปีใหม่เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิ อันนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ หยุดพักวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาบ้าน ถ้าวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองปากเซ
แอนเบิร์ด ตีนเล็กเนาะมาใส่เกิบ
น้ำได้หลายเลย แต่ว่าพอสิโยนขึ้นรถได้อยู่บ่
ไหนเป็นยังไง
หนึ่งสอง
เฮียเฮียเสตัวเอง เก็บเอาสลายมัน
เดี๋ยวว่า เสียดายบ่ พอดีเนาะว่าเต็มรถพอดีเลยเนาะพอดี เต็มรถไทยที่ทั้งเสียของของเมื่อบ้าน แต่ตอนนี้เราก็ได้พื้นเต็มรถเลยเนาะพ่อพี่น้องแล้วเราก็สิได้เมื่อเฮือนแล้วเด้อ พอดีเด้อได้เทั้งพื้นเทั้งถ่านได้ในหลายซ้ำนี่เนาะพ่อพี่น้องแบบ เอาไปดังได้ก็ได้เฮิงเติบเนาะได้กลุ่มเฮิงเติบอยู่ดอก เทั้งพื้นแล้วก็ถ่านนำเพราะว่าเฮือนปีใหม่ลังพื้นแล้วก็ลังถ่านเด้อ นี่ตอนนี้เรากำลังสิขี่รถไถเมื่อลมแห้งขนาด มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่าลมแห้งอันเดียนดอเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ โดเป็นจะได้โดดีใจบ่ได้เงินหนึ่งพันมื้อนี้
ดีใจอ่ะ
ปีใหม่ก็ดีใจเนาะปีใหม่ได้ห้าพันได้หลายกว่าหมู่เนาะน้องนิวได้ห้าร้อยแต่ว่ามื้อนี้น้องนิวบ่ได้ออกมาเนาะปีใหม่ก็เลยเอาเงินให้อ่าครูจอยเนาะไปให้น้องนิว อ่าก็ปีใหม่สิได้หลายก็สิได้หลายกว่าบ่ปีเนาะปีใหม่สิเอามาใช้จ่ายเนี่ยเพราะว่า ส่วนหลายอะปีใหม่สิเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวเนาะพ่อพี่น้องก็เลยได้หลาย ลมอันนี้เนาะบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ลมแห้ง
ลมแห้งขนาดเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้ก็มีเพียงซ้ำนี่เนาะพ่อพี่น้องมาขายถ่านเฮาก็ได้ถ่านจักสอบบ่
ตาม
ไหลสามสอบเนาะถ่านเพราะว่ามันบ่ใหม่เนาะบ่เนาะถ้าปกติถ้าถ้าถ่านถ้าถ่านเฮาใหม่เนาะพ่อพี่น้องก็ได้ประมาณเท่าใดก็บ่หกศอกเนาะ
หกสอบ
หกเกือบเจ็ดศอกเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องแล้วก็
บายเจอกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย